มันขนาด โอ้ โอ้ เขาจะปีกอีกเทียหนึ่งทุกคนนั่งมานี่นี่ไอ้ปีกทุกคน
กรอบหาสุกแล้วไป
โอ้ นี่คือนางกอบมัน
ใส่มันนะ เจียวเจียวแบบ เหนียวๆเลยนี่ อืม นางกรอบ นี่
ไปอีกทุกคนเพราะว่ามันบ่ทันเดึกนะ เดือนบ่ทันตกจ้ะตอนนี้ประมาณสองทุ่มทุกคนบางทีมื้ออื่นเช้าบ่ได้จะสิยามกลับนี่มื้อนี้บ่ยามดอก ยามมาขี้ขานคั่ว ไว้คั่วตอนเช้า ก็คือไปถึงจะหน่อย แล้วก็เลาะลงมานะ ตื่นเดือนนึกว่าตายเห็น เลาะตามห้วยนี่มีสิทธิ์ทุกคน มีสิทธิ์พอเห็นนะ แล้วก็ได้เขียดพร้อม หาจับเขียดเงาเลย
นี่หอยใหม่ๆเลยทุกคน นี่ จะว่ามันตื่นเฮาตอนเรายิงยิงจักนี่ โอ้หลุดใหม่ละมันยังคุ้นๆอยู่ นี่
สงสัยมันตื่นตอนนี้ยังเห็นนะทุกคน โอ้ตัวนี้ บักถอกตัวเดียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ยิงมัน
มันลงวังแรงนี่ทุกคน มันไม่เลยหอย
วังแรงแต่วันนี้น้ำยังขุ่นอยู่ มันไปนี้นะ นี่ นี่ นี่เดี๋ยวก่อน นี่มันดุดเดี๋ยวนี้
เดือนมาทันตกนะเด็ ยังอมยิ้มอยู่ อยู่นี่ก็บ่มีคนนอนนะ ทำมนุษย์ทุกคน
คือเสียงยังอยู่ถึงอ่า มินไปจ้ะ คือที่จะแต่หามาก็ได้ ว่ามีคนนอนนะ นี่ ไป โอ้เขาจะมานอนอยู่ถึงทุกคน พี่ มันจังบ่หนาวนะนอนอยู่นี่ โอ้มีหีอีกได้ อย่างป่านะนี่ โอ้ นี่เขาจะใส่เบ็ดนะ โอ้ เห็ดแนวเกาะเอาเขียด ดึงลมดูวัดเด็ บอลให้ยังใส่นะ ว่าตายเห็นเนาะชาดีใจเห็นไปตายเห็น อะไร ฮ่าฮ่า อะไรตัวนะ บอลให้ยังใส่ นี่ดิ เดี๋ยวมันเลี้ยวมาหน่อยหนึ่ง นี่นะนี่นี่ เดี๋ยวสอกมาหน่อยหนึ่ง นี่ นี่ นี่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 ทุกคน ไปมาเอานะ ฟ้ามัน ยิงไปกะเอาไปกินทุกคน ภายในพันลอยไปได้ยังแน่นี่ ใหญ่นะทุกคนสำคัญนี่ ยิงล้ม หัวลมออกเนี่ยเนี่ยโอ้เขียนได้มีอ่ะโอ้ร้ายขนาดนั้น คันว่าจะเอากล่องอันนี้จับกับบริษัทแบตมานะ ถือมาซื่อๆแบตเบิดโอ้ ตื่นแต่แต่เดือนเลยเลย โอ้พอจะตายเห็นมาได้กะ สมาบ่ตกจิกเถื่อ นี่ทุกคนเดือนกำลังสิตกนี่ไปนั่งเมนตอนนั้นนี่เรียบร้อยแล้ว เดือนตกปุ๊บนี่อึกทึกรถออกมาซองเบิ่งกับดักกันทุกคน ยามเลย สองสามหลังบ่ถือนะ หลังเนี่ยเขาเห็นเรียบร้อยแล้ว บอลถ้าว่าเห็นขี่มันนะอันเด็ นี่ เรียบร้อย นี่ อย่าลุ่มเจ้าให้คิดถือยังทำบ่ได้เลาะยามนะยามมันมื่นเสาจึงยาม หารัดแล้วก็เลาะยามกันมาเลยเอามาบอนเฮาเลยบัดนี้ โอ้คือสิหนาวแท้ๆ โอ้กบมันได้เด้ ฮะ ตอน หาบ่อนนอนก่อน อยากสินอนในไส ท่านว่าสิเขานอนอยู่ในกระสุ่มนะ เฮาสินอนอยู่หั่นนะทุกคน เฮาก็เลยดังไฟอยู่นี่เดี๋ยวเฮาสิย่างเห็นก่อน เฮาสิเฮ็ดเฮ็ดย่างเห็นตัวนี้ทุกคน อันดับแรกเฮาก็สิเผาก่อนเผากินนางกรอบคักๆจังนอน ถ้าว่าดุกะ หาลัดแต่เช้าๆเลยมื้อเช้านี่ ตีสามไปละว่านะ อาจจะลายคันได้นอนแล้วมีแต่ตีหกตีเจ็ด ยังได้รู้ไป อ้ายมานเสยทุกคน น่าใจกลับ เห็นตัวนี้ออกประมาณทุ่มปลายๆนะทุกคน ทุ่มสี่สิบห้าสิบเนี่ยแหละ คิดว่าสิบ่ได้ยิงมัน ยิงเฉย พอดีกำลังขึ้นเบาทุกคน เบาแหวงนะ พอดีคักนางกรอบเนี่ยพอดีคัก บ่หยาบไปได้พอดีแสบ แค่นี้แต่ลกง่ายอยู่ มันขนาด ไม่มันขนาดเว้ย โอ้ น้ำมันทุกคน จาดจาดเลย โอ้ โอ้ ความมันของมันทุกคนโอ้ โหละลีโหว่ามัน นี่ อืมกรอบคักนะทุกคนนี่ โอ้ มา จนแบบว่า เข้าได้เลยมันขนาด เอาหนังกรอบออกก่อนทุกคน ให้จะกินหนังกรอบมัน อันดับแรกจะเอาหนังกรอบมันออกก่อน กรอบคักอะไรเว้ย แกะแกะเลย ลองมีดใหม่เลยโอ้ มีดมันเว้ย มาตะบิดกันเรียบร้อยหลด นี่ คักลี
นี่ อืม อืม ครับ เขาจะปีกอีกเทียหนึ่งทุกคนนางมันนี่ นางกรอบนะ ปีกกินคักอีกเทียหนึ่ง เพราะว่ามัน ยังอันนั้นอยู่ ยังมี โอ้ยทาเกลือก่อน ลองข้าว เดี๋ยวเอาเกลือมาทาใส่รสดีก็ได้ปะ นี่รสดีเพียบ มันจังคักๆโหลด ปิ้ง นี่ นางกรอบ จังแซ่บ นี่ไอ้ปีกก่อน นี่ นี่ ตัวนี้ใส่มัน ตัวนี้หนัง นี่ก็หนังคือกัน มีแต่ละครเบิด ว่าคือพันมองว่า ตัวละครลับคนนั้นแม่นไผ โอ้ จัดจัดเลย เอา สามปีกันนี่สุกเดี๋ยวปู่อู ถาทอน ปู่อูนอน นี่ มันขนาดจัดจัดเลย นี่แหละนอนต่ำๆนี่แหละ นี่ เอาขาปีงเขา จัดจัดเลยอยู่นี่เขาสิปีงไว้ทุกคนเขาบ่ได้ทิ้งนะ เอา เอาสุกแล้วทุกคนนี่ หนังกรอบฮะสุกแล้วไป ปุ๊บ นี่ โอ้ เอาลุย นี่ นี่ หนังกรอบทั้งนั้น หนังกรอบ นี่ โอ้ ทำกินผู้เดียวตัวนี้หันใส่มัน นี่ ตัวนี้ก็หนังกรอบ นี่ ต้องห่วงทุกคน ชุดยอดตัวนี้หัน หางมัน นี่ อืม นี่ ใส่มันตัวนี้ นี่ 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 นี่คือหนังกรอบมัน โอ้ นี่คือใส่นะทุกคน เบิ้ง ตัวเล็กบาทดูนี่ใส่มันนะ เจลเจลแบบ เหนียวๆเลยนี่ อืม อืม สุดยอดทุกคน ครับเออ เอาล่างนี่แล้วทุกคน มันกินพวกเขียดพวกกระปูนะ อันนี้
อืม อืม นางกรอบ เจียวเนี่ยไม่ได้ก้อยเพราะไม่มีถั่วแล้วเอาเหนียวๆนี่แหละ นี่ หอม แต่มันคักเออ กินตัวนี้กินแบบว่า เขาหมักทุกคน เขาหมักเขากินแบบ คัก มือมินเนาะ มินเนี่ยแซ่บอยู่ แต่เราต้องแข้งข้อเราเอาแว่งยันเมาตัวนี้ไม่ต้อง อืม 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 ทางตึกปากคือว่าเลยคน อย่างยิ้มรถ อืม ทำไมครับปิ้งไว้ แน่ ลงเอิ้นพี่น้อง มาที่หิวข้าวแห้งมามาเถอะมา กินข้าวนำกัน ข้าวแรกมันนี่ก็ป้าสุดยอดนี่ หางมัน มีแต่แนวแสบๆ อืม แต่นี่เนื้อติดหนัง อืม เห็นยำนี่มันขนาดทุกคน เผาจนไม่อยากเลย มันอะไรมันมัน อืม ตายมั้ย อืม รู้ว่าไม่อยู่ในนี่เจอ อยู่หนังหัว รับมันอะไรข้าวต้ม ต้มใบยามันเน่า กินอิ่มแล้วก็นอนมาเลย หนังเนี่ยมาเบิดแล้วทุกคน นี่หางมัน กรอบเป็นกรอบ นี่เรือเท่านี้มาเบิดทุกคนเอาไปกินมื้อเช้าพอแหละ
โอ้ นี่ โอ้หอนด้วยบาดนี่ ที่ที่หอนโพดทุกคน โอ้เนื้อเฮา ดี แห้งพอดีเลย ยันแต่ ไปตกใส่ไฟเอาอีกแล้ว ถือว่ามื้อแรกเนี่ยก็มาเลยทุกคนถือว่าคักอยู่ แต่ว่ากับโนเฮานี่บ่ส่งนะทุกคน เพราะว่าเฮาเห็นคนใส่อยู่เด้ เขาเจ้าใส่ก่อนเฮานะ คือจะเป็นทีมงานตัวเฮาเห็นห้อยเกิบนี่แหละใส่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิลัดเบิ่งทางบุญ ลัดเบิ่งทางบุญถ้าว่ามัน บ่เห็นมาเล่นมันหยังก็จะลงไปดักบ่อน บ่อนมันดุดในนั้นในห้องนะทุกคน แถวหาดทรายนะ มันดุดเท่านั้น กระทึกที่ นี่ เอาทุกคนเฮาก็สิพักผ่อนก่อนแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ส่ำนี้แล้วทุกคน จะได้ก็ขอขอบใจหลายๆนะที่ติดตามรับชมเอาถ้าติดตามกันคลิปต่อไปทุกคน ว่าสิจังใดจังใดนะ เฮาคิดว่าเฮาสิอยู่จัก สามสี่ คืนนะทุกคน